สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู เรามาเริ่มดูกันว่าพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ มนต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ มาเริ่มกันเลยนะ มาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูที่เข้ามารับชมคลิปนี้มันเปิดเป็นไพ่ Major Arcana นะคะ ไพ่ Major ก่อนมาดูสี วันนี้ได้สำรับมาใหม่แบบแมวตะมุตะมีนะคะ ถ้าใครเป็นทาสแมวนะ แบบว่ามนว่าถูกใจแน่นอน ซื้อเพราะความน่ารักนะคะ อ่ะ มาดูกันสิพลังงานเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น The Hermit นะคะ ยังไงคะ Wheel Fortune ว้าว The Lover เฮ้ย น่ารักอ่ะ มันว่าน่ารักมากอันนี้ <laughs> แบลกลุ่มพลังงานขึ้นมา มาทั้ง The Lover มาทั้งกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ Wheel Fortune มาแล้ว The Hermit ก็มานะคะ มนว่าอยู่ในทิศทางของการที่ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟ เอ่อ ชาวเมษสิงห์ธนูเนี่ย คุณค่อนข้างใช้เวลาอยู่กับตัวตนของตัวเองเยอะ มีโลกส่วนตัว มีความสันโดษ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง มันเหมือนแบบมีจังหวะเวลาของตัวเองอะค่ะ ให้ค้นหาความต้องการ ค้นหาสิ่งที่คุณมองหาอย่างแท้จริงอะ อะไรที่มันเป็นเป้าหมายชีวิต อะไรที่เรารู้สึกว่า เออ ถ้าเราได้สิ่งนี้มา มัน มัน work มัน happy นะคะ มันเหมือนเราก็ค้นหาตัวตนในแบบฉบับที่เป็นตัวของตัวเองด้วยใน ในช่วงเวลานี้นะ ทีนี้มันมองว่าทิศทาง เอ่อ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีทิศทางของจังหวะและโอกาส จังหวะและโมเมนต์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้ เออ จะบอกว่าไม่เปลี่ยนก็คงไม่ใช่ มนคิดว่ามันเป็นจังหวะของคุณมาแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รอคอยจังหวะการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตอยู่เหมือนว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเร็วๆนี้นะคะ เหมือนถ้าเรารอการเปลี่ยนแปลง รอการโปรเกรสกับจังหวะโอกาสเปลี่ยนแปลงแล้ว ทิศทางพลังงานของเรามัน มีจุดในการขับเคลื่อนหรือว่ามีการ โปรเกรสไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็น่าจะเป็นแนวทางอะไรที่ ต่อยอดไปใน step ที่โอเคเนาะ เรารู้สึกว่าการ progress ก็คือการพัฒนาความก้าวหน้าในชีวิตที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ เหมือนว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วก็ตัวชาวธาตุไฟเองนะคะ คุณเองน่าจะมีโอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่ามี passion เข้ามา เป็นโอกาสทางความรักที่น่าจะมีความแบบถูกใจ โดนใจคุณ หรือคุณรู้สึกว่า คุณน่าจะมี passion กับความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่เข้ามานะคะ เป็นโอกาสทางเลือกที่เรารู้สึกว่า เออ มันทำให้ ให้เราอยากที่จะเรียนรู้ไปต่อหรืออะไรประมาณนี้ คือมันมีเรื่องของ emotion มีเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวเนื่อง เกี่ยวข้องด้วยนะคะ อารมณ์ ความรู้สึก แนวทางทิศทางพลังงานต่างๆใน สิ่งที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ เป็นโอกาสที่มันมองว่า คุณเองจะรู้สึกว่า เออ ฉัน อยากให้โอกาส อยากเปิดใจประมาณนี้ ถ้าที่ผ่านมามันเป็นพลังงานที่ คุณค่อนข้างเก็บตัวเองเนาะ ทีนี้พลังงานตรงเนี้ยมนว่าช่วงนี้คุณก็ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูน่าสนใจ ดูแบบมันมีเรื่องของแรงดึงดูด ที่อาจจะดึงดูดให้โอกาสทางความรักเข้ามาหา ชาวธาตุไฟเองก็ได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์ดึงดูด แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสเลือกทางความรักเนาะ อ่า เราขออนุญาตไปกันต่อ ไปดูกันที่พลังงานนะคะ ของคนที่เขากำลังจะเข้ามานะคะ อืม ขอโอกาสทางความรักจากคุณนะ แต่ถ้าภาพรวมตรงเนี้ยมันว่าเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟที่แบบ ปังๆนะ เออ ก็ใช้ชีวิต ก็รับรู้ความต้องการของตัวเอง มีมุมมีโลกส่วนตัวบ้าง แต่พอถึงจังหวะเวลาของการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว มนว่าคุณก็พร้อมที่จะ เปิดโอกาสให้กับพลังงานความรัก ถ้าเรารู้สึกมี passion มากพอนะคะ ขอดูกันหน่อยว่าพลังงาน ของคนที่เขา จะเข้ามาขอโอกาสทางความรักจากคุณเป็นยังไงเอ่ย พลังงานของเขาคนนั้นนะ เปิดเป็นพลังงานจากไพ่เมเจอร์นะจ๊ะ ชอบมากสำหรับนี้ ช่วงนี้อาจจะใช้บ่อยนิดนึงนะ แบบ รู้สึกว่าดีต่อใจมาก Judgment นะคะ The World ขึ้นมา The Strength ค่ะ โอ้โห น่ารักอ่ะ มนว่าคุณรับรู้ได้ถึงเหตุผลความแฟร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คือมีแนวโน้มเหมือนกันว่าจะเป็นพลังงานคนเดิม อะ ถ้าใครมีพลังงานคนเก่าคนเดิมของตัวเองนะ มนว่ามันมีทิศทางที่จะมีพลังงานนั้น มา มาดูกัน แต่คือมนคิดว่าคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนที่ ดูมีเหตุผลเหมือนกัน คือ เอ่อ มันเป็นในเรื่องของการใช้เหตุและผลด้วยนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของความแฟร์ การตัดสินใจ การจัดการกับปัญหา คือมนว่าคนนี้เป็นคน manage เรื่องราวชีวิตของตัวเองได้ดีพอสมควร มีพลังงาน The Strength ขึ้นมา แข็งแรง แข็งแกร่ง มุ่งมั่น แล้วก็มีศักยภาพ เอ่อ ในการบริหารจัดการกับสิ่งที่เป็นอยู่ กับสิ่งที่เป็นไป ค่อนข้างเป็นคนเก่ง แล้วก็ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคในชีวิตช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรให้เขาต้องคิดต้องทำ ต้องบริหารจัดการมากมาย เออ แต่มันก็ว่าเขาก็ทำอะไรต่างๆได้ ได้ค่อนข้างดีแหละ manage ได้ดี จัดการกับชีวิตตัวเองได้ดี เป็นคนเก่ง คนแกร่ง คนหนึ่งเลยก็ได้ แล้วก็พอพลังงาน The World ขึ้นมา มันว่าอาจจะ success กับชีวิตมาใน step หนึ่งระดับหนึ่ง การเงิน การงาน ชีวิตความสัมพันธ์ ในด้านต่างๆ มันว่าคนคนนี้น่าจะตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองในทุกๆมิติในทุกๆด้านแล้วว่า อยากจะมีเป้าหมายความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหน อยากจะสำเร็จหรือว่าประสบความสำเร็จ success กับชีวิตในรูปแบบไหนยังไงบ้าง จะไปต่อจะมีแนวทางพลังงานความสุขที่เกิดขึ้นยังไง แล้วก็จะใส่ความพยายามเข้าไปกับเป้าหมายของเขายังไง เพื่อที่เขาจะได้ success อย่างที่ตั้งใจอย่างที่หวังเอาไว้ คือตั้งเป้าหมายในทุกๆด้านเลยมันว่าคนนี้นะ แล้วก็เขามีพลังงานในเรื่องของ ถ้าแบบรอคอยการตัดสินใจหรือทำอะไรอยู่หรือเร็วๆนี้ก็อาจจะ มีโหมดที่ต้องการความแฟร์ในการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วย ค่ะถ้าบางคนที่มีพลังงานคนเก่ามันก็คิดว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นคนเดิมๆของคุณได้ที่อยากจะ ฟื้นฟูความรู้สึก หรือฟื้นฟูความสัมพันธ์ประมาณนี้ ทีนี้เราขออนุญาตไปดูกันหน่อยว่า พลังงานนะคะ ในรูปแบบของการเข้ามาแล้วขอโอกาสทางความรักที่ ชาวธาตุไฟจะได้เจอได้เจอเนี่ย มันจะไปใน step ไหน จะไปใน way ไหนเนาะ มันขอดู Oracle Card ก่อนเป็นแบบ พลังงานนิดนึง คำแนะนำด้วย Cover ขึ้นมา Tree Let them go Dragon อืม มันเหมือนมันมีปัญหาอะไรบางอย่างเลย หรือเป็นอุปสรรคด้วยกำแพงทางความคิด ความรู้สึกตัวตนของเราเองหรือเปล่า การที่จะกำจัดอะไร การที่จะพยายามแบบ มุ่งมั่นตั้งใจเป็น อัศวินของตัวเอง เป็นคนที่ใช่ของตัวเอง เป็น สายที่แบบ จะพาตัวเราก้าวไปข้างหน้าฟันฝ่ากับ อุปสรรคอะไรที่เราเจอเจอมาทั้งหมด มันเหมือนมีการปลดล็อกปลดปล่อยหลายๆอย่างไป ปลดล็อกพลังงานความรู้สึกผิด ปลดล็อกพลังงานความรู้สึกที่แบบ ทำไม ยังไงประมาณนี้ เอ่อ ทำให้คุณรู้สึก ได้ถึง อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เหมือนว่ามันเหมือนช่วงเวลานี้คุณอยากจะกำจัดปัญหา กำจัดสถานการณ์ แนวทางความคิดที่มัน อาจจะไม่ work ไม่โอเค ทำให้มันดูนิ่งขึ้น เหมือนไปในแนวทางที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นประมาณนี้ อย่างหนึ่งที่สัมผัสได้คิดว่าเป็นในเรื่องของการแบบ เป็นอัศวินให้กับตัวเอง เป็นการปลดล็อกพลังงาน การปล่อยพลังงานบางอย่างออกไป อืม มนว่าบางเรื่องมันเหมือนกับคุณแบบ เออ ปล่อยมันไปบ้าง แล้วก็ความรู้สึกผิดกับตัวเอง พลังงานในใจหรืออะไรที่แบบมันติดค้างอยู่ในใจในความรู้สึกที่มันค่อนข้างเยอะเนาะ ก็จะมีการปลดล็อก อืม ก็จะมีการปลดปล่อยไปมากขึ้นนะคะ ให้แบบพลังงานเรามันโล่งขึ้น กำจัดอุปสรรคแนวทางอะไรต่างๆมากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบเราไม่ได้กลัวกับปัญหาเหมือนเราพร้อมเผชิญหน้าประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูการ take action กันดีกว่า คุณจะได้รับการ take action มาในรูปแบบไหนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าไม้เท้า Hierophant Queen of Swords Page of Pentacles สิบไม้เท้า แล้วก็ King of Wands เอ่อ รูปแบบของการ take action มา มนว่ามาพร้อมกับ passion เอ่อ มาพร้อมกับความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความพยายามนะคะ ที่เราจะ success หรือที่เราจะสำเร็จโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ความชัดเจนกับเป้าหมายอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้น การตัดสินใจกับเป้าหมาย หรือการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาให้มันเด็ดขาดชัดเจน มันว่าคนคนนี้เข้ามาด้วยประเด็นที่มันชัด คือณตอนนี้อาจจะไม่ได้แบบ เราก็อาจจะมีความกดดัน แต่ไม่กดดันด้วยแบบ อุ๊ย ดูไม่ชัดเจน อะไรเงี้ย ไม่ใช่ กดดันด้วยพลังงานในที่เขาพุ่งตัวมาเนี่ยแหละ กดดันด้วยพลังงาน passion ที่เข้ามาขอโอกาสทางความรัก มันว่ามาด้วยความจริงจัง มุ่งมั่นนะคะ เขาส่อง เขาประเมินดูคุณมาพักใหญ่แล้วแหละ เราว่ามันมีความชัดเจนอยู่ตรงนี้ แล้วก็พอพลังงานที่เป็นเด็กถือเหรียญขึ้นมาค่ะ มนคิดว่าเขาอยากได้ opportunity อยากได้โอกาสนะคะ แล้วก็อยากได้แบบมันมาพร้อมกับ passion ความรู้สึกอยากรับผิดชอบ ความรู้สึกอยากไปต่อ อยากเดินหน้าในความสัมพันธ์มาแบบจริงจังนะ คือภาพรวมตรงนี้ไม่ได้เห็นว่าไม่แบบมาเล่นๆเลยอะ <laughs> เออ ไม่บอกว่าจริงจังจริงนะ คนเนี้ยมนว่ามาพร้อมกับการอยากขอโอกาสทางความรัก คือส่องประเมินดูทิศทางดูแนวทางของความสัมพันธ์มาแล้วในสเต็ปหนึ่งระดับหนึ่งแหละ ถึงกล้าในการที่จะเข้ามาขอโอกาสหรือทำอะไรที่มันเป็นเป้าหมายหรือสื่อสารกับคุณชัดเจนอะโอเค เราไปดูกันหน่อยสิว่าแนวโน้มนะคะ เอ่อ ในความสัมพันธ์ตรงนี้พอเขามีการ take action นะคะ เข้ามาขอโอกาสทางความรัก จากชาวธาตุไฟแล้ว อืม พลังงานมันจะเป็นทิศทางไหนความรู้สึกของชาวธาตุไฟเองอะ คุณจะรู้สึกหรือว่าคิดยังไงบ้างนะคะ มีพลังงาน หนึ่งดาบ ห้าไม้เท้า เอ่อ สี่ถ้วย สองไม้เท้า แล้วก็ The High Priestess เอาจริงแอบคิดว่า พอเขามีการ take action มา มีการเข้ามาขอโอกาส ทางความรักจากคุณแล้วมันจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง มีเรื่องของ passion นะคะ มีเรื่องของการที่จะเป็นตัวตนของตัวเองอะที่ค่อนข้างชัด มันอาจจะมีความคิดที่คุณรู้สึกมีอีโก้ มีความมั่นใจ แล้วก็จริงๆมุมมองทัศนคติแนวความคิด มันมีพลังงาน partner ขึ้นอยู่ มนคิดว่ามันก็น่าจะลิงก์หรือว่าไปต่อกันได้อยู่ แต่มันยังดูมีความไม่แน่นอนไม่แน่ใจ ถ้าดูจากชาวธาตุไฟในตอนนี้มนว่าคุณลังเล The High Priestess ขึ้นมายังรู้สึกว่าไม่ได้เสถียรในความรู้สึกขนาดนั้น แล้วก็ยังเป็นความชัดเจนกับเป้าหมายที่เกิดขึ้น เอ่อ พลังงานห้าไม้เท้า มนก็มองว่าเออมันยังมีความแบบ เรื่องของ passion เนาะ เรื่องของตัวตนของตัวเองที่มันยังชัดอะ เออ คุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าบางครั้งก็อยากจะโฟกัส บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสขนาดนั้น มันอาจจะมีความรู้สึกแอบเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างนะคะ เพราะบางอย่างมันเหมือนมันมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่แล้ว บางทีปัญหามันยังไม่ได้รับการจัดการขนาดนั้น เออ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เปิดโอกาสนะคะ มนคิดว่าคุณก็น่าจะเปิดโอกาส แต่ว่าณตอนนี้คุณยังไม่ชัดมากกับความรู้สึกของตัวเองว่าเราจะไปในเวไหนเนาะ ทีนี้เราจะขอดูหน่อยว่าถ้าแนวโน้มในความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นจะไปใน step ไหนเอ่ย The Emperor นะคะ สามไม้เท้า หนึ่งถ้วย เอ่อ ห้าดาบ แล้วก็มีแปดไม้เท้าค่ะ รูปแบบพลังงานทางความรู้สึกนะคะ มันจะมีข้อความ มีการส่งข้อความนะคะ มีการสื่อสารแนวโน้มเนี่ยจะได้พูดคุยกันมากขึ้นแน่นอน แล้วก็ มนว่าถ้า กำจัดอุปสรรคปัญหา แต่คิดว่ายังมันยังมีอยู่ มันยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ ราบเรียบหรือว่าไม่สะดุดอะไรเลยนะคะ มันยังเป็นตรงนี้อยู่ แล้วมันคิดว่ามันมีโอกาสทางความรัก ที่จะปรากฏขึ้น มีพลังงานในเรื่องของการวางแผนวางแผนกับสิ่งต่างๆด้วยนะคะ แบบไปในสเต็ปที่เรารู้สึกว่า มีมุมมอง มีแนวความคิดความรู้สึก ที่เราพร้อมสำหรับการที่จะวางแผน แต่มันเหมือนรอจังหวะเวลา ฉะนั้นคิดว่าถ้าจะไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงเนี้ย สื่อสารให้มากหน่อย แล้วก็รอจังหวะเวลา มันมีจังหวะการรอคอย เพราะว่าบางคนน่ะ เอ่อ มันคิดว่าเป็นชาวธาตุไฟที่อาจจะดีลกับ คนที่เขามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในความสัมพันธ์ ก็อาจจะต้องปรับจูน เออ จะไม่ปรับเลยก็ไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ ใช้เหตุผลด้วย The Emperor ขึ้นมาอย่างน้อยก็ต้องใช้เหตุผลในการคิด วิเคราะห์กับการตัดสินใจเดี๋ยวไปต่อไม่ไปต่ออย่างไรก็ต้องใช้เหตุผลเป็นหลักในช่วงนี้เพื่อควบคุม control อยากให้คุยกันด้วยแบบ ความคิดที่มันเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูลัคนาราศีกันนิดนึงนะ ชาวมังกร สิงห์ กุม แล้วก็กันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ